สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับผมไปเจอมาบอกว่าเราสามารถเทน้ำในแก้วสู่แก้วอย่างเงี้ยโดยผ่านเชือกได้ครับโอ้โห amazing
ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity
เข้าใจไหมเทน้ำผ่านเชือกนึกภาพออกไหมถ้านึกภาพไม่ออกดูวิดีโอกันก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะนี่นะครับเขาก็เอาแก้วมาสองใบก็เชือกไว้ตรงกลางนะครับจากนั้นก็ยกแก้วขึ้นเทครับน้ำมันจะไม่หกครับมันจะไประหว่างเชือกเห็นไหมอ๋อ น่าจะหมดแก้วเลยครับดูสิอู้ อ่ะดูวนไปเรื่อยๆนะครับอืมเห็นไหมครับแล้วคือประโยชน์ของเจ้าการทำแบบนี้คืออะไรครับเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรกับตรงนี้ได้ครับ <laughs> เออไม่รู้นะแต่มันก็ดูแบบว้าวๆด้วยแบบเอ้ยมันจริงเหรอ มี trick อะไรหรือเปล่ายี่น่าสนใจนะครับหรือว่าแบบเอ้ยเขามีความลับอะไรเป็นน้ำไม่ใช่น้ำธรรมดาหรือว่าแก้ววิเศษหรือว่าตัดต่อหรือเปล่าไม่รู้ครับอันนี้ก็ต้องมาลองทำกันดูนะครับก่อนที่จะไปทำกันไหนเพื่อนๆช่วยกันลองมองหาประโยชน์ของการทำแบบนี้หน่อยครับว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างครับถ้าทำได้จริงกันนะไม่เป็นไรดูไปคิดไปอันดับแรกตอนนี้เราไปทดลองทำกันดูนะครับอ่ะโอเคก็คือน้ำนี้ผมใส่สีผสมอาหารเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะ ให้มันเห็นเป็นน้ำแดงจะได้มองเห็นชัดหน่อยเดี๋ยวมันมองไม่ชัดอ่าไหว้กุมารครับไหว้ไม่ใช่แล้วก็เชือกครับคือผมไม่มีเชือกอื่นอ่ะผมมีแต่เชือกแบบเชือกไปรษณีย์อย่างเงี้ยไม่รู้ใช้ได้ไหมน่าจะใช้ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเชือกก็คงใช้ได้หมดแหละมั้งมั้งมั้งนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ต้องใช้ยาวแค่ไหนยังไงไม่รู้อะไรเลยนะครับเท่าที่ผมลองจับดูเมื่อกี้นะประมาณว่าต้องให้เชือกตึงนะครับเราก็หาวิธีจับยังไงก็ได้ให้เชือกมันตึงอะเนาะ อ่ะ ตึมตึมโอ้โหเชือกก็ยาวเหลือเกินได้ไหมอะได้ละมั้งอ่ะจับให้มันตึงก็พอ ท่าที่เขาจับนะครับคือก็อันนี้ไว้อันหนึ่งแล้วก็อันนู้นจับลงไปลองดูนะ อ่า ปึ๊บมาให้ตึงๆไว้ลองดู เออ อืมเอออ่า เออไหนครับ ไหนครับ ไหนครับทำไมไม่ลงเชือกครับเอาเชือกจุ่มไปในน้ำอ่ะเอาใหม่ลองดูแบบนี้ มา อือหืออือหือ อือหืออือหือ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆเลยครับเยี่ยมมากเลยครับนี่ครับนี่ น้ำไต่เชือกครับ โอ้อันดับแรกมาดูในน้ำแก้วที่สองกันครับเป็นไงครับโอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีสักหยดครับ ลงพื้นหมดเลยครับนี่ไม่มีน้ำมาสักหยดเลยครับเฮ้ยเขาทำยังไงกันแน่ครับผมจับผิดวิธีเหรอผมก็พยายามดูแล้วก็จับไม่น่าจะผิดนาเดี๋ยวต้องลองเอาใหม่ลองเอาใหม่ลองเอาใหม่ผมว่าเมื่อกี้มันยาวไปเราลองสั้นกว่านี้ไหมอาจจะช่วยได้ก็ได้นะครับเอาลองเอาแบบสั้นๆเลยนิดเดียวพอนี่อ่าประมาณนี้พอนะต้องทำยังไงครับมันถึงไต่ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  อ๋อมันจะมีจังหวะอยู่ครับนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออ เออโอ้ โอเค นี่ได้แล้วครับมันมีจังหวะของมันอยู่ครับโอ้เข้าใจแล้วครับคือเอาง่ายๆนะครับจังหวะที่เราเทอ่ะคือมันมีหลายองศาก่อนใช่ไหมเราเทอย่างนี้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 ยันอย่างนี้อะไรก็จะหกใช่ไหมครับมันมีแค่องศาเดียวเท่านั้นครับที่ว่าแบบจับให้เชือกตึงอยู่แล้วนะมีแค่องศาเดียวครับผมไม่ได้จะประมาณไหนเมื่อกี้ต้องไปย้อนดูใหม่นะคือน้ำไปก็ไม่ได้น้ำจะไม่ออกแต่ถ้ามากไปน้ำก็ลงหมดไม่ผ่านเชือกครับมีองศาที่ถูกต้องเท่านั้นแบบเป๊ะๆจริงๆครับถึงจะทำได้ครับเนี่ยก็เหมือนเห็นไหมมันสามารถมาอีกแก้วหนึ่งได้โดยแบบที่องศาถูกนะหายไปเยอะเลยลงพื้นไปหมดเลยอ๋อ ต้ององศาถูกต้องเป๊ะๆด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือตรง ปากแก้วก็มีส่วนนะคือของผมอ่ะมันเป็นปากแก้วแบบกว้างทั้งสองอันเลยนะครับเราย้อนกลับไปดูวิดีโอของเขาใหม่นะครับปุ๊บนี่เพื่อนสังเกตดีนะครับแก้วใบบนที่เป็นคนเทน้ำลงมาปากแก้วจะเล็กกว่าเห็นไหมพอปากแก้วมันเล็กกว่าก็น่าจะควบคุมได้ง่ายกว่านะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับคือมันอาจจะไม่สวยหรูแบบวิดีโอนั้นนะครับแต่มันก็ผลออกมาว่าทำได้จริงๆครับเห็นไหมครับมันสามารถไต่เชือกมาได้จริงๆครับโอ้โหเละครับเละสตูดิโอผมเละเละเละนี่เห็นไหมครับทำได้จริงๆด้วยครับเฮ้ยคลิปวิดีโอนี้เหมือนคุมโทนสีแดงอย่างนี้ไม่รู้ว่าเสื้อก็สีแดงเก้าอี้ก็แดงน้ำที่มาทดลองก็แดงแดงไปหมดมือแดงทุกอย่างแดงไปหมดเลยนะครับย้อนกลับไปตอนต้นครับที่ผมถามว่ามันมีประโยชน์อะไรครับและตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ก็คือมันทำได้จริงๆครับวิดีโอจาก TikTok ในวันนี้ทำได้จริงๆนะจ๊ะไม่ได้ fake ไม่ได้ตัดต่อนะจ๊ะอยู่ที่ว่าเราต้องรู้จังหวะของมันครับเทองศาให้ถูกต้องแค่อันเดียวเท่านั้นครับจะมากกว่าหรือน้อยกว่าไม่ได้ครับหกกระจุยกระจายเต็มเละเทะอย่างนี้หมดเลยนะครับซึ่งองศาที่ถูกต้องเนี่ยบอกยากมากนะเดี๋ยวผมลองกลับดูอีกทีก็ได้ลองดูตรงนี้เลยเผื่อว่าแบบจะได้รู้ว่าองศาประมาณเท่าไหร่เพื่อนๆลองเดากันเอาเองนะครับอ่ะนี่นะนะว่าองศามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นี่เอียงแล้วนี่เท่าไหร่เนี่ยถึงแปดสิบองศายังเท่าไหร่เนี่ยถึงเก้าสิบองศายังไม่น่าถึงแล้วมั้งอ่ะ เบาๆใจเย็นๆมามาลงพื้นอีกแล้วลงพื้น ลงพื้นลงพื้นหมดลงพื้น มาสิมาตามเชือกเซ มาตามเชือกเซ หมดแก้ว มันยาก มันไม่ใช่แค่องศาอย่างเดียวมันเป็นจังหวะที่น้ำแบบเรียกว่าอะไรอ่ะพอน้ำมันออกมาตามเชือกแล้วต้องประคองไว้ตรงนั้นอย่าไปปรับองศามันอีกอะไรเงี้ยโอ้ยากมากครับทำได้ทีเดียวเองน้ำหมดแก้วแล้วเนี่ยโอ้โหเปียกเต็มโต๊ะเลยครับนั่นแหละให้รู้ไว้ว่ามันทำได้แล้วกันนะครับเอาจริงๆแล้วการทดลองเนี่ยไม่ได้ใหม่หรอกครับในห้องเรียนทุกคนก็น่าจะเคยเรียนเอาจริงนะผมคุณว่าเคยเรียนเหมือนกันแต่ลืมไงยังไงขอช่วยเพื่อนๆหน่อยละกันใครที่รู้หลักการของมันครับว่าทำไมน้ำมันถึงไต่ผ่านเชือกได้คอมเมนต์บอกหน่อยครับคอมเมนต์แชร์ความรู้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับวิดีโอนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยโอ้โหทำไงดีรอคอมเมนต์จากเพื่อนๆแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะเหมือนเดิมครับอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรอีกคอมเมนต์บอกครับเดี๋ยวจัดให้ดูแบบนี้แน่นอนครับเห็นไหมครับลองทำลองลองทำแบบผิดๆถูกๆอย่างนี้ครับได้ก็บอกได้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้หรือว่าบางทีมันไม่ได้ผมอาจจะมีวิธีผมก็จะพยายามจนทำได้แบบนี้ยังไงล่ะครับยังไงก็ตามคลิปวิดีโอจาก TikTok จริงบ้างเท็จบ้างดูสนุกดูบันเทิงเอาความรู้วิทยาศาสตร์บ้างก็ปนเปกันไปนะครับแต่ถ้าอยากรู้ความจริงแท้แน่นอนดูช่องผม ห้าห้าห้า Infinity นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดวิดีโอกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆไว้นะครับเพื่อมันจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่เวลาผมลงนะครับเพราะผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะจ๊ะเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ต้องไปเคลียร์ห้องก่อนเละเทะมากเลยห้องแดงทั้งห้องเลยเนี่ยนะครับสวัสดีครับ ได้ทีเดียวเรา